สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ
วันนี้
มื้อนี้ครับ เช้าวันเลขออกครับผมเนาะ
ก็ เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันนี้วันเลขออกนะคะ
สวัสดี FC ทางช่อง
แม่เพนก็มาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเนาะเพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของ4เซียนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดตัวฮานอยรวมนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP เหมือนเดิมของเรามาแล้วนะคะ กลับมาแล้วค่ะ แม่เพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะเป็นจังใดผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปแน่เด้อจ้าเนาะ ส่วนแม่เพนเล่นงวดนี้นะคะ เล่นที่19 10 29แล้วก็94 95นะคะ อันนี้เอาลูกอ่ะ นะคะ นะคำแพงกันยุ่งพ่อคำแพงแต่เช้าแล้วบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ จนสายแล้วเที่ยงแล้วนี่ถึงจะได้มาเฮ็ดคลิปเนาะบ่อยากเฮ็ดคลิปสวนพี่ประหัสมื้อนี้มื้อเลขออกพี่ประหัสเพิ่นเฮ็ดคลิปแนวทางรัฐบาลไทยลงให้ FC ด่วนๆเนาะแม่เพ็ญก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิป สวนกันนะคะแม่เพ็ญก็เลยอยู่กับคำแพงเอาลูกเพราะว่าวันเสาร์พร้อมเนาะลูกบ่ได้ไปโรงเรียน บ่อยากให้ไปวุ่นวายกับพ่อเพิ่นสินะเนาะพ่อเพิ่นเฮ็ดคลิปอยู่แม่เพ็ญก็เลยหน้าที่เอาลูกพี่พหัสทำคลิปเสร็จแล้วแม่เพ็ญถึงมาทำเนาะค่ะ FC เอาลูกเอาไป นี่ค่ะเนาะ กับประมาณนี้เด้อค่ะเนาะ อย่าถิ่มอย่าปะแม่เพ็ญไปใส่เด้อช่วงนี้บ่ค่อยมียอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวเลยค่ะ แม่เพ็ญฝากด้วย ฝากช่องน้อยๆนี้ไว้กับ FC ทั้งช่องคือเก่าเนาะส่วนรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยของพ่อเกลียงพ่อเกลียงเน้นมาให้เมื่อเช้านี้เพิ่นว่า เน้นที่3883ล่างเม็ดเดียวนะคะเพิ่นว่าเนาะพ่อเกลียงนะคะ FC พ่อเกลียงเน้นมาให้แม่เพ็ญเมื่อเช้านี้เนาะเพิ่นไล่มาหาแม่เพ็ญว่า ลูก พ่อมั่นใจมากล่างเน้น8338เม็ดเดียวนะคะเพิ่นให้มา61 83แล้วก็กัน29นะคะเพิ่นว่าเน้นที่8338เม็ดเดียวนะคะเนาะ กลับด้วยล่างอย่างเดียวนะคะนี่ค่ะ รัฐบาลไทยของพ่อเกลียงเนาะ8338เด้อจ้ะ ส่วนของเซียนอื่นๆแม่เพ็ญก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้วเนาะ ของแม่เพ็ญ FC จำได้บ่เนาะแม่เพ็ญเล่นที่10 19 29แล้วก็95 94 1 15 16 25 26นะคะแค่นี้ทั้งหมดมีก็หลายคู่อยู่เนาะเพราะว่าเอาหลายๆคู่ไว้กันไว้ <laughs> หลายคู่อยู่ค่ะแม่เพ็ญเล่นเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะวันนี้วันหวยออกขอให้ทุกคน โชคหมานร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะได้รับแต่สิ่งดีๆวันนี้นะคะ นี่เนาะมาเบิ่งค่ะ เอามาเอาแนวทางฮานอยวันที่1วันนี้เนาะวันนี้เป็นวันแรกเปิดตัวเป็นวันแรกนะคะหลังจากหมดตรุษจีนไปแล้วเนาะ ก็ให้มาเซียนอุดรเนาะเซียนอุดรให้วิ่งลูดฮานอยรวมวันนี้ค่ะเด่นที่3รอง4นะคะเด่นที่3รอง4จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น31 32 38แล้วก็39ชุดรอง41 42 48แล้วก็49นั่นเองนะคะของเซียนอุดรวันนี้เนาะ ก็มาเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมกันเด้อจ้าแนวทางเนาะฮานอยรวมของเซียนอุดร วิ่งลูดเด่นที่3รอง4จับคู่ชุดเน้น31 32 38และ39ชุดรอง41 42 48และ49นั่นเองนะคะ ได้แล้วเนาะของเซียนอุดร เฮากลับมาต่อที่ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่1รอง4จับคู่ชุดเน้น12 17 19แล้วก็ชุดรอง42 47และ49ของเซียนโคราชเนาะ ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้เนาะของสี่เซียนวันนี้เปิดตัวเป็นวันแรกเนาะหลังจากหยุดไป4 มื้อนะคะเนาะวันนี้ก็ เปิดใช้บริการ FC ทั้งช่องแล้วเนาะ ฮานอยรวมพิเศษปกติ VIP นะคะ ผู้ใดอยากไปลุ้นรางวัลลุ้นเสี่ยงโชคหลายๆแนวทางให้เข้ากลุ่มมา กลุ่มของแม่น้องคำแพงนะคะมีหลายๆแนวทางให้ลุ้นกันเนาะอยู่ในกลุ่มค่ะ แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่น1รอง4จับคู่ชุดเน้น12 17 19ชุดรอง42 47และ49นะคะ
สวัสดีจ้าไปเร็ว
มาแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ดีจ้า หนูชื่ออะไรนะ ทำเป็น channel ค่ะ เอาล่ะยิ้มหน่อยสิยิ้มหวานหน่อยสิ หวานหน่อยสิ
แคปหน้าจอเด้อจ้ะ
ก็ทำงานอยู่
โอเคนะคะ เอามาต่อที่ของพี่ประหัตเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ของพี่ประหัตก็ให้วิ่งลูดเด่นที่1รอง2ก็จะจับคู่ให้ที่10ชุดเน้นนะคะ10 12 18 19ส่วนชุดรองก็จะเป็น20 23 28และ29นะคะ นี่นะคะ FC เนาะทวนขึ้นให้อีกเทื่อนึงค่ะแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของพหัส channel ให้วิ่งลูดเด่นที่1รอง2เนาะส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น10 12 18แล้วก็19ส่วนชุดรองก็จะเป็น20 23 28และ29นั่นเองค่ะ <coughs> ได้หรือยังคะเดี๋ยวแม่เพ่นพาไปต่อของเซียนเชียงใหม่ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ก็ให้วิ่งลูดเด่นที่8รอง9เนาะจับคู่ชุดเน้น81 82 83แล้วก็84ชุดรอง91 82 83และ84นั่นเองนะคะเนาะ แนวทางฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดเด่นที่8รอง9จับคำแพงชนโต๊ะแม่ จับคู่ชุดเน้น81 83 82 84เนาะค่ะส่วนชุดรอง91 82 83และ84นั่นเองค่ะเอ้าเขียนอีหยังคือเขียนแบบนี้ น่าจะเป็น92 93 94นะคะ FC เนาะ เขียน2เทือเนาะพี่ประหันนี่92นะคะ FC ค่ะ อันนี้ก็93นะ อันนี้ก็94ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเขียนลงเด้อจ้ะเนาะก็อันนี้จะเป็นติด9นะคะแถวล่าง91 92 93และ94ข้างบนชุดเน้น81 82 83และ84นั่นเองนะคะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ
แล้วก็ปู่ให้ยายฝันมาครับชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ661นะครับ กับทุกท่านนี้ครับ
แคปหน้าจอเด้อ
ที่ท่านสองเป็นที่ดีครับเดินทางปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะไปชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์
คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะวันนี้วันดีขอให้ทุกคนได้รับโชครับลาภกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ